พรุ่งนี้เล่นเรื่องอะไรจ้ะ
ดำดง
ดำดง
แล้วแล้วพอโคราชดำดงเสร็จปุ๊บเราตีจากโคราชมาบ้านโป่งเลยเล่นวัดจันทาราม
เล่นเรื่องอื่น
เล่นดำดง
เล่นจนแป้งเป็นแป้งเปียกกันหมดแล้ว
แหวนพวกนี้เป็นแหวนของข้าจริงๆแต่ข้าไม่ได้มอบให้เจ้าไว้
มันจะเป็นของใครก็ช่างมันเถอะ
ไม่ยอม
ข้ามอบให้หญิงคนเดียว
เล่นอยู่อย่างเงี้ยแต่เล่นอยู่อย่างเงี้ยนะไม่ยอมหรอก
ไม่ยอมเลิก
ประท้วงให้กูเล่นบ่อยเกิน
มึงก็อย่าเล่นดี มึงไม่เล่นดีซะแล้วอ่ะ โอ้ยไอ้ฝั่ง
มึงมานั่งเนี่ย
มึงคนเดียวเลย
มึงมานั่งเนี่ย
ไม่เอามึงคอยเห็นมึงคนเดียว
มึงมาอยู่กองตรงนี้เรื่องอะไร
คนเดียวเลยมึงเด่นๆเลย
บอกว่าเก็บ
ไม่รู้อะไรกันนักหนา
เก็บไว้เล่นพรุ่งนี้มั้งพรุ่งนี้ก็เล่นเรื่องนี้พูดเงี้ย
จริงเหรอ
คิดว่าคิดว่ากูไม่รู้มั้ง
ก็บอกบอกไว้ ใคร เครื่องสำอางใช้อยู่สองสีไม่น่ามีคนติดได้ไหม
ขายคนตาต่อเอาไหม
มงกุฎอะมงกุฎลิเกอะ
มงกุฎด้วย
กระโปรงกี่ตัวกระโปรงกี่ตัว
วงยี่สิบสามตัว
ใส่วันละกี่ตัว
ตัวเดียว สิราราบกาคม รัน ก
ขากออกมาก่อนไหม
หนูดุอะไรขนาดนั้นนะลูก
เขาต้องปลุกไง
เป็นการไหว้ครูทางดู
เป็นเป็นเป็นเวลาทักครู
อ๋อ
ลุงฟ้าเวลาร้องก็จะโชกทักครูขึ้นมา
ไหน
เพิ่ม power ให้ตัวเอง
ทำไง
คำรามคำราม
เพิ่ม power
เพิ่ม power ก่อนที่เขาจะร้องนั้นเขาก็ต้องเคี้ยวอะไรสักอย่าง พ่อ พระยึธรรมะ เป็นปรมัตถ์ ให้ไว้ ในสัตว์ จะทำเพื่อ
เอาลงเลยเวน ลิเกอะไรร้องแล้วลงเลย
กูจำได้แต่คำลง
นี่ฉลาดเริ่มคนจริงๆเนาะ
อ๋อ
ทำได้หมดทุกคนเลยเหรอ
ระดับพ่อมายืนดูแล้วน่ะ ไม่ผัดหน้าวันเดียวเอาไปกินแล้วพ่อ
กราบบอล อ้าวหนูจำได้แต่คำลงหนูชอบให้ไว้ในสัตว์ เวลาพ่อร้องพ่อนึกถึงหน้าไอ้เติ้ลเปล่า
เออ
ไหนๆก็
มึงเถียงกูอะเถียงกูอะ
เออ
มึงเถียงกูอีก
ใจเย็นลูกใจเย็น
มันเถียงหนูในใจอะหนูได้ยิน
อย่าไปเจรจา
ไหนๆพ่อก็มาแล้วนะลองทำเป็นแบบคุณแม่พิสมัยให้ฟังหน่อย
เฮ้ พัชชา
เหมือนมากเลยมึงเหมือนมาก
เหมือนไหม
เอาให้ทันนะ
รายการแสดงแล้วแม่กับ